พระราหูเป็นอสูรเทพ เป็นเทพที่มีรูปกายเป็นยักษ์ มีพระวรกายสีดำสนิท ทรงอาภรณ์สีดำสนิท บางตำราระบุว่าเป็นสีทองแดง ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องรางของขลังประเภทราหู มีหลายแบบหลายประเภท มีลักษณะเป็นรูปเหมือนอสูรหรือยักษ์กำลังคาบหรืออมพระอาทิตย์ หรือพระจันทร์ มีพระเกจิอาจารย์นำวิชาราหูนี้มาสร้างเป็นเครื่องรางของขลัง อันปรากฏเป็นที่เลื่องลือมากมาย ยกตัวอย่างเช่น หลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม เครื่องรางประเภทราหูตำรับวัดศรีสะทองนี้เป็นที่ได้รับความนิยมมาช้านาน อิทธิอำนาจของเครื่องรางประเภทราหู 1. พลิกหนุนดวงชะตาราศีให้กลับร้ายกลายเป็นดี เสริมดวงหนุนดวงชะตา เสริมฐานะ และเสริมความเป็นมงคลต่างๆในชีวิต 2. แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี กันภัย 3. โภคทรัพย์โชคลาภ เมตตามหานิยม